สวัสดีนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเก็บของอยู่นะครับ อันนี้ที่เห็นนี่ก็คือเอาไว้หุงข้าวเหนียวนะครับ เอาไว้นึ่งข้าวเหนียว นะครับ ภาษาอีสานก็คือเอาไว้นึ่งข้าวนะครับ อันนี้ก็เป็นไฟ ข้างหน้ารถอะ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดู นี่เอาไปติดไอ้ กะทินะครับ ตัวนี้ก็เป็นกล่องสติกเกอร์กล่องยา ที่ เขาเรียกว่าอะไรวะ มีตะเกียบด้วย
สารทำบ้าง
และนี่ก็เป็น ของออยนะครับ อะไรของเขาก็ใหม่รู้นะครับ เขาจะไปทำอะไรของเขา นี่ก็ตัวนี้นำเสนอเลยครับ เดี๋ยวจะไปรีวิว ไอ้นี่คือ ให้ทายว่าคืออะไรนะครับ หนึ่ง สอง สาม ไม่รู้แน่นอนนะ อันนี้ก็คือ ผ้าเช็ดตัวนะครับ ผ้าเช็ดตัวนาโน ตัวนี้เป็น ไม่ใช่หม้อนะครับ มันไม่ใช่หม้อ แต่ว่ามันเป็น ที่ เก็บน้ำนะครับ เก็บได้ 5 ลิตรนะครับ โดยเราแกะเอาน้ำใส่เนี่ยเห็นไหม ฟึบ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  น้ำเต็มแล้วก็เอามาใช้ล้างมือล้างหน้าล้างจานอะไรก็ว่าไป ที่เราอยู่ไกลนะ อย่างกับอยู่ไปในป่าตั้งนานนะ ส่วนไอ้ตัวนี้ก็คือ อะไรวะ ไฟ เอาไว้ประดับเต็นท์นะครับ ทำให้เราสว่างกันเลยทีเดียวนะครับ สว่าง ก็เก็บแป๊บนะครับ ไอ้นี่ก็หลอดไฟเอาไว้เวลาเต็นท์เรานะครับ กลางเต็นท์เราก็จะมีไอ้นี่ ห้อยไว้แล้วก็กดเปิดไฟ แต่ว่าถ่านไม่มีแล้ว ทิ้ง ไอ้นี่นะครับ ก็คือถุงประคบร้อนสำหรับ คนที่ไม่ปกตินะครับ คนที่เลือดไหลทุกเดือน แต่อันนี้ไม่ได้เลือดไหลนะครับ ไปบนภูนะครับ มันอาจจะหนาวเราก็จะต้มน้ำนะครับ แล้วก็เอาใส่ในนี้ แล้วก็จะมานอนกอดนะครับ ส่วนไอ้ตัวนี้ก็คือ แก้ว วิเศษนะครับ โดยเราจะกดปุ๊บ ไอ้ตรงนี้มันก็จะสั่นนะครับ หมุนตรึดนะครับ
อุตส่าห์หม้อต้มมา
มันเอาไว้สำหรับ คนนั่นเองครับ
ไม่หมายถึงเวลาเร่งด่วน
ใช่ เวลาเร่งด่วนนะครับ กดเลยจบ กินครั้งเดียวนะ เก็บไว้ นี่คือข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวที่บ้าน ไอ้นี่ก็ที่ ติดโทรศัพท์อ่ะ โทรศัพท์ เราวางโทรศัพท์อะครับ ที่วางโทรศัพท์เราน่าจะนึกออกเนาะ นึกไม่ออกรู้ว่านึกไม่ออกมา
ที่หนีบโทรศัพท์
นี่ไง
ที่หนีบโทรศัพท์
นี่เลย นี่เลยนะครับ เอาไปติดในตัวกะทิ โอ้โห เลอะเลย เก็บเองอันนี้ มาดูอันนี้ต่อ อันนี้ผมนำเสนอเลยนะครับ ผมไม่ได้โฆษณานะครับ แต่ว่าใช้โคตรดีนะครับ เป็นที่ เช็ดกระจก ใสจนคิดว่าไม่ได้ใส่กระจกนะครับ <laughs> ใสจริงๆนะครับ มันจะมีผ้ามาให้ ผ้าตัวนี้เช็ดโคตรดี ส่วนในตัวนี้ก็จะไปติดรถอีกแล้วนะครับ เพราะว่ารถเราต้องใส่ดักไอ นี่เลย มีไฟ ชาร์เจอร์นะครับ เอาไว้ชาร์จไฟต่อกับแบตเตอรี่นะครับ นี่ครับ มีบวกมีลบแล้วก็เอาใส่แบตเตอรี่ได้เลย เวลาฉุกเฉินนะครับ อันนี้ก็เป็นปลอกหมอน นะครับ ปลอกหมอนนี้จะให้ อันนี้ก็เป็นกอง ตัวนี้ 70 บาทนะครับ กรองน้ำมันนะครับ กรองตัวใหญ่ น้ำมันไหลโคตรดี ก็จะมีสายรัดนะครับ เอาไว้ใส่อีกคันนึง นี่ก็อีกอันนึง เพลินนะเนี่ย เพลินนะเนี่ย เราดูไปดูมาเพลินใช่ไหมล่ะ โอเค อันนี้ก็เป็น สาย เรียกอะไรตลาดนัดอ่ะ
สายรัดสายรัดนี่แหละเขาก็เรียกสายรัด
สายรัดยืดอ่ะ ไม่รู้อ่ะ เอาไว้ฉุกเฉิน
สายรัด5 ฟุต3 ฟุต8
ใช่
ฟุต
ใช่ ตัวเนี้ย ฉุกเฉินใช้ได้
แต่ไม่แนะนำ
อันนี้เอาไว้ใส่ ถังดักไอ ใส่ยังไง ใส่ตรงไหน ไม่รู้ใช่ไหม ได้ นี่ ปึ๊บ ตรงคอรถ ปั๊บ หนีบดักไออยู่ข้างล่าง แบบนี้ รีวิวครั้งเดียว ไอ้นี่ เชื่อไหมว่านี่คือหมอน หมอนเป่าลม เป่าออกมาโคตรใหญ่ แล้วก็โคตรนุ่ม ขาดไม่ได้เลย ตัวนี้ ไฟ USB เดี๋ยวเสียบให้ดูครั้งหนึ่ง Power Bank ของ eLoop 20,000 มิลลิแอม ใช้ยัน จบทริป ว่าไปนั่นนะครับ ใช้ชาร์จได้ 4-5 ครั้ง นี่ไฟ กดปั๊บ สว่าง ระบบแบบตาแตก เห็นป่ะ อ๋อ อันนี้มีเป็น แม่เหล็ก ดูดเหล็กได้ ลองนะ ลองดูนี่ ปั๊บ เรากด นี่ เป็นไง โอ้โห สว่างแบบเหมือนเปิดไฟบ้านนะครับ ไปซื้อมาใช้ซะ ใน Lazada ไม่มีลิงก์หรอก ลืมไปแล้ว